ดูข่าวมากไประวังดวงตกนะคะน้องๆ เพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้มีแต่ข่าวฆาตกรรม ไม่ฆาตกรรมก็ฟันกัน ไล่ฆ่ากัน โอ้ มีแต่ข่าวแบบ มีแต่ข่าวฆ่ากันตายรายวันเลยนะ อ่านแล้วดูแล้วก็รู้สึกหดหู่อะ ตอนนี้พี่ฝนก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้อยู่นะคะ คิดแบบนี้โชคดีตลอดกาล พอเปิดหน้ามาปุ๊บ เขาบอกว่าในหนังสือนะ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยใจไหมครับ เวลาที่อยู่บ้านดูทีวีแล้วก็ทำตัวสบายๆ อยู่ดีๆก็มีข่าวด่วนที่ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรเลยโผล่ขึ้นมา แต่ในใจลึกๆอ่ะ เราก็หวังว่าข่าวด่วนนั้นน่ะ มันจะเกี่ยวกับข่าวร้ายแรง เช่นภัยพิบัติอุบัติเหตุ เพราะอะไรก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยสนใจข่าวดีมากกว่าข่าวร้ายอ่ะ ถามพี่ฝนใช่ พอเป็นข่าวร้ายๆอ่ะ แล้วเป็นกระแสเราก็อยากดูใช่ไหม อืม มันก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราอะนะก็เพราะว่าในสมัยดึกดำบรรพ์นะคะ มนุษย์เราอ่ะต้องอยู่กับสัตว์ป่าสัตว์ร้าย ต้องมีความระแวดระวังไว้ตลอดเวลาว่าสัตว์ตัวไหนจะมาทำร้ายเราหรือเปล่านะ แต่ณปัจจุบันน่ะมันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว คือวิวัฒนาการสมองเราอ่ะกับโลกอ่ะมันมันตรงกันข้าม คือโลกมันไปเร็ว แต่สมองเราอ่ะมันยังไม่ได้ไปแบบนั้นเลยนะ สมองมนุษย์อ่ะ อืม เพราะอะไร เพราะว่าสมองมนุษย์ยังมีความรู้สึกแบบ เฮ้ย เธอจะต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะ ต้องดูว่าใครจะมาทำร้ายเธอหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะ อันเนี้ย อันนี้มันเป็นเรื่องแบบวิทยาศาสตร์ เอาไว้เดี๋ยวเราโตเราเรียนเรื่องกลไกมนุษย์อะ เรื่องดึกดำบรรพ์มันจะสนุกมากนะคะ ถ้าใครชอบสายวิทย์แนะนำให้ไปเรียนต่อนะ สนุก คนที่คิดแง่ลบอะจะมีความสามารถในการจัดการภัยอันตรายได้มากกว่า เพราะอะไร เพราะว่าคนที่คิดลบจะประเมินสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ เตรียมรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ เช่น สมมุตินะ มีขวดน้ำอยู่หนึ่งขวดใช่ป่ะ เวลาที่เรามองเห็นขวดน้ำเหลือครึ่งขวดอะ ถ้าคนคิดลบอะจะคิดว่าเหลือแค่ครึ่งขวดเอง แต่กับอีกคนนึงอะ คนที่คิดบวกจะบอกว่ายังเหลืออีกตั้งครึ่งขวด อ่า คนคิดบวกเนี่ยที่บอกว่ายังเหลืออีกตั้งครึ่งขวด คนคนนี้จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แล้วก็เวลาด้วยนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นถ้าเราไปทำงานในบริษัทเนี้ย แล้วบริษัทเนี้ยเหลือทรัพย์สินอยู่แค่ครึ่งนึง จะมีคนบอกว่าโอ้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เงินยังเหลืออยู่อีกตั้งครึ่งนึง แต่คนคนนี้จะเป็นผู้บริหารที่ดีไม่ได้เลยอะ คือเงินบริษัทเหลืออีกแค่ครึ่งเดียวเองนะ มันหมายถึงว่าบริษัทกำลังจะเจ๊งนะคะน้องๆ จะบอกว่ามนุษย์มักหมกมุ่นสนใจในแต่เรื่องทางลบโดยสัญชาตญาณก็เพราะว่าดูข่าวที่ทำให้จิตใจห่อเหี่ยว ดูละครรันทด เอาแต่เล่นเกมสยองขวัญเนื้อหารุนแรง พวกเนี้ยมันจะส่งผลในอนาคตของเราทั้งหมดนะคะ เพราะว่าการนำเสนอข่าวฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น เปอร์เซ็นต์การฆ่าตัวตายก็เพิ่มขึ้น เห็นไหม พอเขานำเสนอข่าวเรื่องวัยรุ่นตีกันน่ะ อีกวันต่อมาก็ตีกัน อีกวันต่อมาก็ยกพวกตีกันอย่างเงี้ย ต่อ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 เลย พอเรานำเสนอข่าวนี้ไป ข่าวอีกอันนึงก็ต่อต่อต่อมาทันทีเลยนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าพฤติกรรมลอกเลียนแบบทางสังคมค่ะ หรือ Werther Effect นั่นเอง หากไม่อยากดวงตกนะน้องๆ ควรระมัดระวังข่าวที่เข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะสื่อ ทำไมสถานีโทรทัศน์ถึงชอบนำเสนอข่าวที่ให้ดูจิตตก นั่นก็เป็นเพราะว่า ทฤษฎีบริหารความกลัวค่ะ ทฤษฎีเนี้ยจะพูดถึงพฤติกรรมการจัดการความรู้สึกกลัวของมนุษย์ อย่างเช่นเวลาที่เราดูข่าวลบๆมากๆอ่ะ เราต้องหาทางออก หาทางออกโดยการทำอะไรล่ะ หาทางออกโดยการปลดปล่อย โดยการไปซื้อของ เพราะฉะนั้นหลังจากจบข่าวร้ายปุ๊บ โฆษณาเข้าทันที พอเราดู <laughs> เราต้องซื้อของ เราต้องเสียตังค์แล้วแหละ ไม่อย่างนั้นเราจะรู้สึกหดหู่นะคะ มันก็เลยทำให้เรตติ้งของข่าวสูงขึ้น สินค้าก็จะขายดีตามไปด้วย ดังนั้นคนที่มีนิสัยชอบดูข่าวฆาตกรรม ข่าวฆ่าตัวตาย ควรรู้ไว้หน่อยว่า เรื่องพวกนี้จะส่งผลทำให้ชีวิตคุณแย่ อาจจะทำให้ลบเลยก็ได้ แก้ความคิดแย่ๆ แก้ความรู้สึกแย่โดยการที่ไปช้อปปิ้งเนาะ เอาเป็นว่าการดูข่าวลบก็คือไม่มีผลดีอะไรในชีวิตเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะเวลาที่เราจะลงทุนเงินน่ะ เราต้องคิดลบนะคะ แต่ตอนที่เรา จินตนาการว่าเราจะทำอะไรอ่ะ อันเนี้ยเราต้องคิดบวกให้สุดเลยอ่ะนะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนไลฟ์สดตอบคำถามที่ช่อง YouTube สองฝนฝนตอน สองทุ่มถึง สองทุ่มครึ่ง และก็ไปต่อที่ TikTok สองฝนฝนสอง ตอน สองทุ่มครึ่งถึง สามทุ่มค่ะ ส่วนใครที่อยากโทรคุยปรึกษาปัญหาแบบส่วนตัว ก็แอดไลน์หาพี่ฝนฝนได้เลยนะ ที่ ไลน์ แอดสองฝนฝน อันนี้เป็นการคุยส่วนตัวแบบเสียตังค์นะคะ หรือว่าใครจะเข้าไปส่งเรื่องราวของตัวเองให้พี่ฝนฝนมาไลฟ์สดตอบคำถามไว้ก็ได้ค่ะ พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ